เจียวร้อนๆนะครับมีชะอมมีมะเขือนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปินะครับ หมดเลยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มสามทุ่มเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับหมูกรอบนะครับกรอบอร่อยนะครับหมูกรอบ เป็น นี่ครับลำไยนะครับสวัสดีครับ
ปลาทับทิมลุยสวน
ปลาทับทิมลุยสวนนะครับตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากน่ากินมากเลยนะครับร้อยเจ็ด สิบห้าบาทนะครับก็มีทาร์ตไข่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดี ตอนหนึ่งทุ่มจะสองทุ่มแล้วนะครับอยู่ที่ตลาดครบวงจรครับตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ ฝนเพิ่งหยุดนะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในตลาดนะครับว่ามีกับข้าวมีของกินอะไรบ้างนะครับ มาร้านแรกวันนี้นะครับ สลัดผักสลัดโลนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาอยู่ข้างหน้านะครับนี่มีสลัดอะไรบ้างนะครับมี
มีปูอัดทูน่าไส้กรอกสาหร่ายแล้วก็รวมค่ะ
ครับ โอเคเปิดทุกวันนะครับตรงหน้าตลาดเดินเข้ามาได้เลยนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับเป็นสลัดนะครับ ตรงข้ามกับร้านพี่เก๋นี่แหละครับนี่ป้าน้ำเป็นตังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพี่น้ำค้างขนมไทยนะครับสวัสดีครับพี่น้ำค้าง วันนี้จะหมดแล้วครับ
เหลือนิดเดียวเองค่ะ
เหลือนิดเดียวเองนะครับหลังจากฝนหยุ่ดไปนะครับ
ใช ฝนตกก่อน
ฝนตกก่อนขายครับ ก็จะมีเผือกนะครับวันนี้มีข้าวต้มมัดมีเผือก
เผือกกับถั่วเหลืองค่ะ
ครับ เผือกกับถั่วเหลืองนะครับ
ใส่กล้วยหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับมาอุดหนุนได้ทุกวันนะเปิดทุกวันนะครับบ่ายสองก็มารอแม่ค้าได้ตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ลูกค้าหมดนะครับ
<laughs> ลูกค้าหมดครับ <laughs> วันนี้พี่นางก็มี
ไก่สามรส
มี ไก่สามรสนะครับ
เดี๋ยวผัดผักผัดปู
ผัดผักผัดปูนะครับนี่มาอุดหนุนได้เปิดทุกวันแล้วก็มียำแหนมนะครับนี่ยำแหนม มาอุดหนุนได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับบ่ายบ่ายสองโมงสามโมงก็ทันครับแต่ถ้ามาดึกๆมากก็ตลาดปิดนะครับตรงข้ามก็จะเป็นผลไม้นะครับสวัสดีครับ นี่ครับปลาสาครผลไม้ตามฤดูกาลนะครับก็จะมีแก้วมังกรครับข้างหน้าเลยแก้วมังกรนะครับ มีแก้วมังกรครับ ลูกสวยๆเลยครับสดๆเลย แก้วมังกรแล้วก็มี มะม่วงนะครับ มังคุดนะครับ เนื้อแน่นเนื้อดี มังคุดน่ากินมากนะครับ มังคุดมังคุดครับแล้วก็มีลำไยลูกใหญ่มาก หวานหวานเลยนะครับแล้วก็มีองุ่นครับสวัสดีครับ บอกว่าวันนี้แอปเปิลเยอะมาก อันนี้ลูกพีชนะครับ ลูกพีช ลูกพีชหวานกรอบแล้วก็กาล่านิวซีแลนด์นะครับแอปเปิลสวัสดีครับแม่ค้า
ค่ะ
สดๆเลยแล้วก็มีน้ำสมุนไพรนะครับน้ำสมุนไพรเราเหมือนเดิม นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นนะครับเดี๋ยวไปดูร้านต้มยำ
ตลาดตรงที่ร้านยาจำได้
ร้านต้มยำทำเงินนะครับ น้ำข้นน้ำใสรวมมิตรทะเลปลานะครับสดสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีอีกแล้ว เมื่อกี้ก็สวัสดีไปรอบนึงแล้วนะ
อ้าววันนี้ร้านใหม่ครับมาร้านร้านใหม่อันนี้ร้านต้มยำนะครับ ต้มยำมีทุกอย่างครับน้ำข้นน้ำใสนะครับไม่เอาน้ำก็มีครับ
ค่ะ
ต้มแห้ง
แห้งก็ได้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลังอร่อยครับแม่ค้ากำลัง กำลังแบบนี่เลยครับได้ที่แล้วนะครับมาหนุนได้นะครับมีทุกอย่างครับต้มยำตามสั่งครับสั่งอะไรได้หมดครับ
ยำตามสั่ง
<laughs> สั่งไปไหนก็ไป เดินตรงมาข้างหลังครับลงมาข้างหลังก็จะเป็น ข้าวชาวนานะครับข้าวชาวนาข้าวหอมมะลิสวัสดีครับ ข้าวชาวนาข้าวหอมมะลิข้าวกล้องข้าวเสาให้นะครับข้าวเหนียวนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเลยนะครับจนตลาดปิดนะครับลูกค้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับแบบหุงร้อนๆที่ตลาดเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น
สวัสดีครับไก่ทอดไหมครับไก่ทอดอยู่ตรงนี้นะครับ
แอด แอดไก่ทอดหาดใหญ่ เอาเอาหลบแล้วสวัสดีครับ
ไม่ได้มาตก วันนี้พี่ขอยอมนี่นี่ลูกพี่พี่เลย
อ๋ออันนี้ลูกพี่เหรอครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มแต่กล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไก่ทอดไหมครับโมนุนด้วยนะครับวันนี้ฝนตกครับผม
วันนี้อนุญาตให้เหมาเป็นวัน
อนุญาตให้เมาวันหนึ่ง
อนุญาตให้เหมาได้นะครับวันหนึ่ง <laughs> เขาก็จะหมดแล้วครับหมดแล้วนะเนี่ย ร้านพี่แอดเปิดทุกวันนะครับสามโมง
หมดแค่นี้ก็ไม่พอแล้ว
จนถึงสามทุ่ม หมดแล้วหมดเลยนะครับร้านนี้โทรสั่งได้เบอร์นี้เลยนะครับ
ครับผม
ครับ มาทางนี้ ขอร้านตัวเล็กสวัสดีครับตัวเล็กมาก <laughs> ร้านตัวเล็กที่พี่แอดบอก ตัวทรง
เราตองร้อนๆอบใหม่ๆค่ะ
เปิดทุกวันไหมครับเปิดทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์แน่นอนครับ
จันทร์ถึงศุกร์
ไม่หยุด
<laughs> ไม่หยุดเลยนะ <laughs> สิบห้าบาทนะครับก็มีทาร์ตไข่ด้วยนะครับ อร่อยทุกอย่างครับอร่อยทุกอย่างอบร้อนๆเลยนะครับตลาดครบวงจรมาได้เลย มาอุดหนุนได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตานะครับร้านคู่ขวัญตายายนะครับ คู่ขวัญตายายอาหารสูตรโบราณนะครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับคุณตา วันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับ
ค่ะ
วันนี้มี
ฝนทำเหตุ
<laughs> ฝนทำเหตุฝนมาเหมาครับ
ฝนทำเหมา
เหมาโดนทุกร้านครับ แล้วก็จะมีนี่ครับมี ปูผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็ผัดปลาดุกนะครับ นี่ผัดสตอกุ้งสดนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรครับยายอันนี้
ไหน
ผัด
อ่าหมูผัดพริกหยวก
อ๋อหมูผัดพริกหยวกนะครับแล้วก็มีผัดผัก
ผัดถั่ว
ผัดถั่วนะครับ
ผัดพริกถั่ว
ผัดพริกถั่วแล้วก็มีปลา นี่ครับทอดกระเทียมนะครับมีหลายอย่างมากคุณยาย
ยี่สิบกว่าอย่าง
ครับยี่สิบกว่าอย่างนะครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับคุณยายเป็นอาหารป่าโบราณอร่อยครับผัดกบ ผัดปลาไหลนะครับผัดหมูป่านะครับมีหมดเลยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มสามทุ่มเลยนะครับ อร่อยครับอร่อยนะครับ
อะไรดีอะไรดี
ตรงข้ามก็จะเป็นน้ำพริกภูทรสวัสดีครับคุณแม่ น้ำพริกภูทรผักนะครับลวกสามอย่างสิบบาท
นี่อวบอรไทย
วันนี้อ่วมอรไทยครับโดนฝนเหมาครับ เห็นไหมครับนี่น่ากินหมดทุกอย่างเลยครับผักเลือกเองได้เลยนะครับน้ำพริกก็มีเป็นแบบน้ำพริกปลาทูปลาร้าแบบแห้งแบบน้ำนะครับ แล้วก็มีแบบเป็นกระปุกก็มีน้ำพริกตาแดงนะครับแล้วก็ปลาร้าผัดปลาร้า อ่าอะไรนะแม่ปลาร้าทรงเครื่องเหรอเอาปลาร้านี่ครับ แล้วก็น้ำพริกกะปิแล้วมีไข่เจียวร้อนๆนะครับมาอุดหนุนได้ร้านแม่เปิดนะครับสามสามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างครับ ไปข้างล่าง วันนี้ เงียบเหงามากเลยนะครับร้านพี่ฝนนะครับสวัสดีครับ อืมนี่ร้านพี่ฝนแกงส้มนะครับต้มจืดนะครับ มีหลายอย่าง ไข่เจียวร้อนๆนะครับ มีชะอมมีมะเขือนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปินะครับ ปลาทูนะครับน้ำพริกกะปิสั่งเป็นขวดได้นะครับสั่งได้เลยนะครับ เอฟ ซี ใครอยากสั่งสั่งเลยนี้ต้มจืดนะครับแกงส้มแบบไข่ปลานะครับ แบบเต็มถุงเลยโทรสั่งพี่เขาได้นะครับหรือว่าสอบถามนะครับพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ นี่ ร้อนๆเลยครับ มาอุดหนุนได้นะเปิดทุกวันครับเปิดทุกวันเลยนะครับสามโมงเย็นจนถึงนู่นนะครับสองทุ่มสามทุ่มเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ หมูกรอบนะครับเจ้าเก่าอตกนะครับ <laughs> โดนฝนทุกคนครับก็จะมี ตะเพียนต้มเค็มนะครับนี่ปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับร้านเดียวเลยในตลาดแล้วก็มีหัวหมูลิ้นหมูครับ แล้วก็นี่ครับหมูกรอบนะครับกรอบอร่อยนะครับหมูกรอบ น่ากินมากนะครับแล้วมีน้ำพริกครับน้ำพริกก็มีหลายอย่างนะครับโทรสั่งแม่ค้าได้นะครับสอบถามรายละเอียดกับแม่ค้าได้เลยนะครับ หรือมาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรเราได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับร้านเปิดทุกวันตลาดก็เปิดทุกวันครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลานึ่งนะครับแต่หมดไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงมาก็จะเป็นเบนทาโกนะครับร้านคุณแม่กำแรงสวัสดีครับ เปิดทุกวันเหมือนกันนะครับหมูเบนทาโก แล้วก็นี่ผลไม้ร้านน้องน้ำหมดแล้วครับเหลือแค่นี้สวัสดีครับคุณพ่อ เป็น นี่ครับลำไยนะครับสวัสดีครับ ลูกใหญ่มากลูกใหญ่จริงๆครับนี่
ขายดีขายดี
ขายดีลูกใหญ่หวานด้วยนะครับ แล้วก็มีมังคุดครับมังคุดนี่ อันนี้คือ โอ้ลูกใหญ่มากเลยครับ กระท้อนครับปุยฝ้ายนะครับหวาน ก็มาอุดหนุนได้นะครับร้านก็เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันเลยนะครับสวัสดีครับพี่กำแรง เปิดทุกวันนะครับ เดี๋ยวมาร้านลูกเทลก่อนนะครับร้านร้านลูกเทล ลูกเทลไม่ทำอะไรครับลูกเทลกำลัง ลูกเทลกำลังศึกษาเกมลูกเทลสวัสดีครับ ลูกเทล สวัสดีครับลูกเทลขายอะไรบ้างอ่ะ ลูกเทลขายเอ่อ นี่ครับทุกอย่างยี่สิบแล้วก็เป็นของเล่นแล้วก็รองเท้าข้างหน้าครับ นี่เป็นรองเท้าข้างหน้าอันนี้เป็นของเล่นครับเป็นร้านรองเท้านะครับแล้วก็ร้านวุ้นเมื่อกี้ครับก็เป็นร้านพัทเทลนะครับคุณแม่พัทเทลขาย ครับ เดินขึ้นมาข้างบนอ้าวผักสดนครนายกเก็บไปซะแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกจะกลับบ้านกันแล้วนี่กลับบ้านไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นทีมอาหารทะเลนะครับ พ่อค้าก็จะเก็บแล้วเหมือนกันนะครับอาหารทะเลโทรสอบถามพ่อค้าได้เบอร์โทรนี้นะครับ หรือ add ไลน์ไว้เลยนะครับนี่มีกุ้งปลาหมึกนะครับเปิดทุกวัน ตลาดครบวงจรนะครับอันนี้รีบไปไหนครับสวัสดีครับคุณแม่ รีบกลับเลยครับ
กลับกับเขาวันเนี้ย
อ๋อ รีบกลับใช่วันนี้ฝนตกด้วยเลยครับค่อยมาพรุ่งนี้ โอเคครับมาอุดหนุนได้นะครับแม่เปิดทุกวันนะครับ สวัสดีครับผักสดนครนายกครับกำลังจะกลับบ้านฝนตกครับ พอดีมาจากนครนายกเอารถเหมารถมาด้วยก็ต้องรีบกลับนะครับแล้วก็เดินมาซอยสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเมี่ยงปลาเผากุ้งเผานะครับสวัสดีครับแม่ค้า
ค่ะ
นี่ปลาดุก ต้องมาลองปลาดุกสักวันหนึ่งนะครับ
ปลาดุกย่างตะไคร้
น่ากินมากเลยนะครับข้าวย่างแบบน่ากินมากเลยครับมีน้ำจิ้มให้ด้วยแค่สามสิบตัวละสามสิบห้าบาทเองนะครับ แล้วก็นี่ไงครับปลาที่เมื่อกี้ที่ไปดูมาปลา
อ่าลูกปลาทับทิมลุยสวน
ปลาทับทิมลุยสวนนะครับตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากน่ากินมากเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็นี่ครับเมี่ยง เมี่ยงปลาเผานะครับดูปลาตัวใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวใหญ่มากเลยครับ แบบเนี่ยครับผักก็จุใจด้วย แม่ค้าแบบทำได้จุใจมากเลยครับตัวใหญ่มากเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับตัวใหญ่ มาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันนะครับบ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มกับสามทุ่มนะครับเมี่ยงปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เดินตรงขึ้นมาครับก็จะเป็น โอ้วันนี้ตรงนี้โล่งมากครับตรงนี้โล่งมากครับ ร้านพิตีนะครับหมูสดไก่สดนะครับนี่เป็นชิ้นส่วนไก่นะครับแล้วก็เป็นหมูสดนะครับ เป็นหมูสด เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันร้านเปิดทุกวันตลาดก็เปิดทุกวันนะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับตรงขึ้นมาก็จะเป็นบางซันเนื้อสดพิจ้าเนื้อสดสวัสดีครับ วันนี้ น่าจะดีอยู่นะครับเพราะว่าคน
จะหมดแล้วเหลือไม่เยอะแล้ว
ลูกค้ารีบซื้อเพราะว่าฝนตกครับ รีบมานะครับโทรสั่งได้นะครับ เป็นเนื้อสดนะครับ จะเอาแบบไหนก็มีครับแบบเป็นย่างเป็นแบบชาบูก็มี เอ่อมีเนื้อชาบูเห็นไหมสวยมากครับนี่เนื้อชาบูนะครับ
ต้องมาลองต้องมาลอง
ลูกค้ามาลองได้เลยนะครับแล้วก็เป็นมีแบบเป็นเครื่องในนะครับ มีหมดนะครับ มาอุดหนุนได้ ตลาดครบวงจรครับเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ ตรงข้ามก็จะเป็นพี่จินครับสวัสดีครับ
มาค่ะ สวัสดีจ้า
นี่ผักแบบสดๆยังขายอยู่นะครับ
ยังขายอยู่ยังขายอยู่
ห้าบาทสิบบาทเหมือนเดิม
มาแล้ว
นี่ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันถึงสามทุ่มนะครับร้านนี้อยู่ถึงสามทุ่มนะผักสดครบวงจร นี่เปิด ตั้งแต่บ่ายสองโมงครับโทรเนี่ยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับนี่เบอร์โทรนี้ add ไลน์ไปได้นะครับหรือว่าสั่งไลน์แมนได้นะครับร้านพี่เก๋ ผักสดครบวงจรนะครับตรงข้ามก็จะเป็นอยากตามร้านพี่จินนะครับส้มตำนะครับอร่อยนะครับเปิดทุกวันเหมือนกันนะครับถ้าอยากตามก็ตะโกนหาแม่ค้าแม่ค้าอยู่ร้านผักเมื่อกี้ครับ นี่ เป็นผักสดครับผักสด สวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับแม่ค้า <laughs> เป็นไรพ่อค้าเป็นไร เอ่อฝนตกพ่อค้าก็เลยง่วงอยากกลับบ้านแล้วนะครับ เลิกเรียนก็มาช่วยขายนะครับตรงข้ามก็จะเป็น ไก่นะครับถึงไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างหนังไก่นะครับถูกแบบไม้ละสิบบาทนะครับย่างเตาถ่านร้อนๆน้ำหอมเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยลุงยอดเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นี่พวงมาลัยห้าบาทสิบบาทสวัสดีครับแม่ค้าโอ้ดอกนี้สวยมากเลยวันนี้ ดอกไม้มาเลยสวยมากเลยครับกุหลาบนะครับมีหมด นี่เป็นช่อเป็นอะไรใส่ใจกันได้หมดนะครับหมากพลูธูปเทียนมีหมดครับของไหว้นะครับหน้าตลาดนะครับ วันโกนก็ขายวันโกนวันพระขายตอนเช้าด้วยนะครับหน้าตลาดหกโมงเช้าจนถึงเอ่อสิบโมงเช้าเลยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสเต็กนะครับบ้านเก๋นะครับเปิดทุกวันนะครับร้านสเต็กเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับทุ่มครึ่งเลยนะครับก็ฝากมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเราได้นะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี